สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้มาขายเหรียญเช่นเคย เหรียญที่จะมาขายในคลิปวิดีโอนี้ เป็นเหรียญรุ่นใหม่พระเศียรใหญ่ และรัชกาลที่ 10 สองเหรียญนี้ที่ช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญ จะมาขายในคลิปวิดีโอนี้ ไม่ใช่เหรียญธรรมดา ต้องเป็นเหรียญที่มีราคาซื้อขายแน่นอน แต่ถ้าถามว่ามีความนิยมไหม ก็ยังไม่มีความนิยมเป็นในระบบสากล มีการซื้อขายเป็นบางกลุ่ม มีความชอบเป็นบางท่าน ก็เลยไม่เป็นที่นิยมแบบวงกว้างนะครับ ครับก็มาดูนะครับ เหรียญที่จะนำมาขายในคลิปวิดีโอนี้ ผู้ใหญ่จะนำมาขายในลักษณะแบบไหนไปดูกัน ดูเหรียญแรกนะครับ จะให้ดูเหรียญรุ่นใหม่พระเศียรใหญ่ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก่อน เป็นปีพ.ศ. 2556 เหรียญ 1 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 รุ่นใหม่พระเศียรใหญ่ ปี พ.ศ. 2556 จะพบเจอกันบ่อย พบเจอเป็นจำนวนมากสำหรับเหรียญแบบนี้ที่นำมาให้ดูในคลิปวิดีโอนี้และมาขาย ก็ไปดูกันนะครับ ก็เป็นพระเศียรเกือบขวางนะครับ พระเศียรเกือบขวาง เหลือนิดเดียวจะขวางนะครับ เหลือนิดเดียวจะขวาง จะให้ขวางก็ได้แต่ไม่ 100% นะครับ ส่วนราคานะครับที่ทางช่องของเราจะมาขาย เหรียญละ 200 บาทนะครับ เหรียญละ 200 บาท ก็มาดูเหรียญที่สอง เหรียญที่สองเป็นของรัชกาลที่ 10 ปีพ.ศ. 2564 เป็นแบบไหน เอียงมากเอียงน้อยเท่าไหร่ไปดูกัน เอียงเท่ากันนะครับ เกือบขวาง หรือว่าให้เป็นขวางก็ได้นะครับ เหรียญละ 200 บาทนะครับ สนใจก็โทรได้เลย เราจะให้ช่องทางการติดต่อเป็นเบอร์ จะโทรก็ได้ เข้าไลน์เพิ่มเพื่อนทักมาพูดคุยก็ได้ สองเหรียญนี้เราแบ่งปัน เราขายเหรียญละ 200 บาท ไม่ใช่มีสองเหรียญแค่นี้นะครับ เหรียญเกือบขวาง เรามีจำนวนทั้งหมด 7 เหรียญนะครับ หรือจะเหมาทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ 1,400 บาท 7 เหรียญ ถ้าไม่สะดวกในลักษณะของการใช้เงินหลักพัน สะดวกใช้หลักร้อย หรือว่าจะเอาเป็นเหรียญเอาเป็นคู่นะครับ เหรียญละ 200 บาท คู่ละ 400 สนใจก็ทักเข้ามาที่เบอร์ 090-210-9468 โทรมาเลยนะครับ โทรมาก็ได้ เข้าไลน์เพิ่มเพื่อน ทักไลน์มาก็ได้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันในคลิปวิดีโอต่อไป ช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญ สวัสดีครับ